สวัสดีครับท่านผู้ชมวันนี้อยู่กับช่อง YS NDP อีกครั้งนะครับ วันนี้ผมจะมาสอนวิธีการนะครับผมเพิ่มช่องในการจับสัตว์นั่นเองนะอ่ะทุกคนตอนนี้ทุกคนเห็นนะครับว่าเอ่อมันจะเขียนว่า Thames Tame นะครับ Tame ที่เติมอ่าจริงๆอ่ะ T A M E Tame แปลว่าการจับหรือว่าเอ่ออ่าง่ายๆก็คือการจับสัตว์นะครับมาเป็นมาเป็นของเราเนาะ แล้วที่มันเขียนว่าเติม S เนื่องจากว่าเติม S นะครับ มันเป็นเอ่อพหุนามเนาะ อันนี้คือสอนเอ่อนิดนึงเนาะ ก็คือเป็นพหุนาม เนื่องจากว่าถ้าคำว่าพหุนามนะครับ ก็คือคำที่มีแปลว่าเหมือนมีของสิ่งนั้นนะครับ หลายๆสิ่งเนาะ ก็คือเขาหมายถึงว่าการ tame เนี่ยของเรา การจับของเรานะครับ จับสูงสุดได้แค่ เอ่อ ได้แค่ สี่สิบ ถูกไหมอ่ะ ก็คือเราไม่ได้เติม Primal Pass หรือว่าเราไม่ได้เติมเอ่อตัวของ อ่าเขาเรียกอะไรเดี๋ยวก่อนนะ มันจะมีเพิ่มไม่ใช่เหรอถ้าผมจำไม่ผิดนะ อ๋อ ถูกแล้ว มันจะมีแค่ Primal Plus มั้งครับ ที่ที่เอ่อเพิ่มเขาเรียกอะไรอ่ะ เพิ่มสล็อตนะครับ สล็อตในการจับสัตว์มากขึ้นนะ ก็คือผมไม่แน่ใจแล้วผมผมคือผมไม่เคยเติมเหมือนกัน แต่เขาบอกว่ามันจะเป็นตัวของเอ่อตัว Primal นะครับ ที่เราเติมเข้าไปแล้วนะครับ เขาก็จะเพิ่มนะครับ เพิ่มตัวของ เอ่อสัตว์ใช่ไหมก็คือเขาเรียกนะ เกิดความจุในการจับสัตว์นะครับ ได้สูงสุดอยู่ที่ หกสิบ นั่นเองนะ หกสิบ ตัว ตอนแรกมันตันแค่ สี่สิบ ถูกไหม อันนี้ก็จะปรับเป็น หกสิบ นั่นเองนะครับ อ่า ประมาณนี้ ตอนนี้ผมมีอยู่ สามสิบเก้าทับสี่สิบ นะท่านผู้ชม แต่ว่าผมจะมาสอนนะครับ สูตรนะครับ เอ้ย มันไม่ใช่สูตรหรอก มัน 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 มันไม่ใช่สูตรนะ แต่ว่ามันเป็นวิธีการนะครับ เพิ่มการจับสัตว์นะครับ เราอยากจับสัตว์ให้มากขึ้นนะครับ เช่น อ่า สมมุติเราผสมพันธุ์กีก้านะครับ เราผสมพันธุ์กีก้าได้มาสักอ่าเอาสมมุติว่าเป็นหมวดบูตอนแล้วกันนะ ถ้าสมมุติว่าทุกคนเอาเวลสัก สองร้อยห้าสิบ หรือสอง สองร้อย up เลยนะ เอามาผสมกัน ดันได้ตัวที่ท่านผู้ชมคิดว่า โอ้เท่ว่ะ ได้ damage bug damage bug เอ่อ bug เลือด bug damage bug อะไรทุกอย่างหนึ่งอ่ะ ก็คือเขาเรียกว่าสัตว์ bug นะ อะไรเงี้ยนะครับ ก็คือพอได้มาแล้วนะครับ แต่ว่าเออเราอยากผสมอีกอะเผื่อมันได้อีกใช่ไหมแต่ว่าทีเนี้ยมันดัน สี่สิบทับสี่สิบ ไปแล้วอ้าวแล้วเราจะทำยังไงนะครับ ก็คือมันวิธีนี้ผมจะขอเรียกว่าวิธีการทำชิปสีฟ้านั่นเองนะอ่ะชิปสีฟ้าหน้าตาจะเป็นแบบนี้นะครับอ่ะนี่นะประมาณนี้นะครับ คือชิปสีฟ้านะ คือชิปสีฟ้าตรงนี้มันจะมีข้อดีคือมันจะไม่มีวันสลายหายไปก็คือมันจะอยู่กับเราไปตลอดเลยนะ คือเขาเป็นสัตว์ของเราแล้วนะครับแต่ว่าข้อเสียของเออมันจะมีต่างกันนะก็คือจะมีทั้งข้อดีและข้อเสีย ข้อดีก็คือเราจะสามารถเก็บเขาอะมาเป็นชิปสีฟ้านะ แต่แต่ข้อเสียมันจะมีตรงนี้ว่าเราจะต้องเสีย Ember ในการปลุกเขาขึ้นมาเพื่อเรียกเขากลับมาอะไรประมาณนี้นะครับอ่ะแต่วิธีการนี้นะครับทำให้ชิปฟ้านะทำได้ทุกตัวใน เกม ARK ยกเว้นตัวเดียวครับ คือไททันนั่นเองนะไททันไม่สามารถทำได้นั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยววันนี้ผมจะมาลองดูแล้วกันนะครับ ว่าจะวิธีการทำยังไงเนาะเดี๋ยวผมจะมาสอนก่อนนะครับ แต่ผมจะมาเปรียบเทียบกับไอ้เครื่องนี้นะ เครื่องนี้ก็คือเครื่องของเอ่อนี่นะครับผมเป็นเครื่องแช่ชิปนะ เอ่ เอ่อเขาเรียกอะไรนะ Tech เอ่อ Tech Im เอ่อ Tech Implant นะครับ Chamber นะครับ ก็คือมันเป็นตัวแช่แช่ชิปอ่ะ ก็คือชิปอ่ะทุกอันมันจะมีวันหมดอายุถูกไหมอ่ะเดี๋ยวผมจะลองดูแล้วกันนะ เอ่อผมลง dungeon ล่าสุดที่เอ่อไม่ใช่ล่าสุดดิ ก่อนหน้านี้นะครับ ได้ได้ชิปของไอ้นี่มายูนิคอร์นนะครับ อ่ะตัวนี้นะครับน่าจะเป็นตัวของยูนิคอร์นนะอ่ะโอเค ตอนนี้คือชิปมันเหลือประมาณ เอ่อเท่าไหร่นะเดี๋ยวเดี๋ยวก่อนนะอ่ะโอเค อันนี้คือบอนโตสี่นะครับ ไม่เอาดีกว่า เอาเป็นยูนิคอร์นนะครับอ่ะตอนนี้คือยูนิคอร์นนะครับ มีชั่วโมงอยู่ที่สี่สิบ สี่สิบเอ็ด เอ้ยไม่ใช่ชั่วโมงดิต้องบอกว่า สี่สิบเอ็ด นาทีกับ สิบสอง วินาทีมั้งหรือหรือไม่แน่ใจอ่ะอาจจะเป็นชั่วโมงนะ เอ่ออันนี้คือผมไม่แน่ใจเหมือนกันอ่ะถ้างั้นผมขอเรียกเป็นชั่วโมงแล้วกันนะครับ เนาะเพราะว่าตรงนั้นประมาณหนึ่งนาทีน่าจะเป็นนาทีนะอ่ะคือตอนนี้มันมีเวลาอยู่ สี่สิบเอ็ด ชั่วโมงกับอีก สิบเอ็ด นาทีนะอ่ะประมาณนี้นะครับ ก็คือถ้าเกิดเราเอาไปแช่ในอันนั้นนะครับ มันจะไม่มีวันเน่าเสียก็คือจะไม่มีวันหมดอายุนั่นเองนะโอเคเดี๋ยวผมจะทำการเอาไปหนึ่งชิปนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไป craft ไอ้นั่นมาก่อนนะ อ่าโอเค โอเคนะครับผมอ่านี่ผมก็จะเริ่มเปิดเครื่องนะครับผม turn on แล้วก็กด craft มาได้เลยครับผมซึ่งใช้เวลา มันจะเป็นของชิ้นนี้เออชิ้นนี้มันจะใช้เวลา ไม่นานมากนะครับ เพราะว่าแตกต่างกับชิ้นอื่นนะชิ้นอื่นนี่ค่อนข้างที่จะนานเลยนะเออแต่ว่าชิ้นนี้ เออไม่นานเท่าไหร่นะครับผมโอเคเดี๋ยวเราปิดเครื่องก่อนลืมลืม อ่ะมันสามารถตั้งตรงไหนได้นะครับโอเคตั้งตามพื้นนี้ได้ไหม พื้นดินธรรมดา เอาพื้นดินธรรมดาก็ได้ด้วยนะโอเคงั้นก็เดี๋ยวมาตั้งไว้ตรงนี้แหละเออแต่ว่ามันไม่ค่อยเห็นชัดอะเออเอาไปในบ้านนี่แหละเออผมเอาเอาไปในบ้านดีกว่านะโอเคเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเอาไปในบ้านนี่แหละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวต้องก่อนแป๊บนึงผมต้องถอด skin สายฟ้าออกก่อนเนื่องจากว่ามันแสบตาเหลือเกินนะฮะ โอเค ลักษณะมันก็จะประมาณนี้นะครับโอเคครับผมขออนุญาตตัดภาพสักครู่นะเมื่อกี้ก็ นิดนึงนะครับผมก็ตอนนี้ผมจะมาทำการวางให้ดูนะโอเค โอเคผมขออนุญาตวางไว้ตรงกลางๆเลยจะได้เห็นได้ชัดนะขึ้นนะครับอ่ะขอเปลี่ยนมุมมองแล้วก็ย่อนิดนึงนะครับอ่ะ ไปใกล้ๆนะครับเครื่องมันจะเป็นลักษณะแบบนี้นะอ่าโอเคก็ดูนะครับซึ่งเครื่องตรงนี้นะครับมันจะเป็นลักษณะของฐานสี่เหลี่ยมข้างล่างนะแล้วก็จะมีแท่นทรงกระบอกนะครับที่อยู่ตรงกลางนะแล้วก็จะเหมือนแบบน้ำสีฟ้านะครับกำลังไหลขึ้นเนาะโอเคนะครับวิธีการก็คือง่ายๆเลยนะก็คือตอนนี้มันจะเขียนว่าเชื้อเพลิงนะมันมันน่าจะแปลว่าเชื้อเพลิงนะครับก็คือวิธี เขาเรียกอะไรเอ่อ อ่ะก็เรียกว่าเชื้อเพลิงแล้วกันนะขออนุญาตเรียกเชื้อเพลิงแล้วกันนะโอเคตรงเนี้ยเขาจะเขียนว่าศูนย์นะเราจะต้องยัดเอ่อตัวของ element ไปสักหนึ่งก้อนแล้วกันนะครับผม อ่ะยัด element ส่วนมากมันจะยัด element กันทั้งนั้นอ่ะเครื่องใช้นี่นะครับผมอ่ะพอยัดเข้าไปแล้วนะครับจากศูนย์ก็จะกลายเป็นหนึ่งนะครับผมอ่ะโอเคเราก็ยัดตอนแรกนะครับเราดูนะตรงนี้นะครับมันจะเขียนว่า สี่สิบเอ็ด ชั่วโมงกับอีกเก้านาทีนะครับ เมื่อเรายัดไปนะ คือเราจะเปิดเครื่องนะครับ อ่ะเราเรายัดไปก่อนนะ ตอนนี้มันยังยังยังบอกว่าสี่สิบ เอ่อสี่สิบเอ็ด ชั่วโมงกับอีก แปดนาทีแล้วกันนะ อ่าประมาณนี้เราพอเราเปิดเครื่องปุ๊บนะครับ เห็นไหม พอเราเปิดเครื่องนะครับผมตัวนี้มันก็จะเอ่อเวลาของมันอ่ะ มันก็จะไม่มีนั่นเองนะ ก็คือตอนแรกมันจะจับเวลาหมดอายุนะครับ ตอนนี้ก็คือจะไม่มีแล้วนะครับผมมันก็แปลว่า มันบอกว่าไอ้เครื่องนี้กำลังเอ่อแช่ตัวของชิปนี้ไว้นะฮะซึ่งนะครับถามว่าแช่ได้นานไหม เอ่อไม่แน่ใจเหมือนกันแต่เท่าที่ดูมานะ คือเท่าที่ดูมาคือหนึ่งเครื่องอ่ะ เออไม่ใช่หนึ่งเครื่องนี่หนึ่งชิปเออหนึ่ง element เออพูดผิดหนึ่ง element นะครับก็คือใช้ได้นานมากๆนะครับเผลอๆอาจจะ ไม่มีเลยไม่มีวันเน่าเสียนะผมว่าเพราะว่าเครื่องนี้มันคือเครื่องที่แช่ชิปแล้วไม่มีวันเน่าเสียเนาะถามว่าข้อดีของเครื่องนี้เอาไว้ทำอะไร เนื่องจากว่า บางคนนะครับ สมมตินะ ได้ตัวของอ่าสมมตินะมันจะมีอ่าวิธีการทำ เอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะกิฟฟินสีแล้วกันอ่ะกิฟฟินสี ซึ่งกิฟฟินสีเนี่ยมันอาจจะเวลเยอะมาก จนกระทั่งใช้ Ember ประมาณ สองร้อยถึงสามร้อย แล้วกันอ่ะประมาณนี้นะผมก็ไม่อย่างผมยังไม่เคยทำนะ เดี๋ยวผมจะทำให้ดูทีหลังแล้วกัน แต่ว่าข้อดีของเขาคือเราจะสามารถแช่ชิปที่เราแบบว่าไม่มี Ember ชุบนะครับ มาไว้ในเครื่องนี้ก่อนได้นะ อ่า ก็คือเครื่องนี้มันก็จะแช่แบบนี้ไปเรื่อยๆนะครับผม มันก็จะแช่ของมันไปเรื่อยๆนะ เราก็ไม่ต้องไปยุ่งอะไรมันนะ อ่า อันนี้คือกรณีที่หนึ่งนะครับ กรณีนี้คือกรณีที่เรา ยังหา Ember เพื่อที่จะชุบสัตว์ตัวนั้นออกมาไม่ได้นะ เช่นผมอยากชุบยูนิคอร์นตัวเนี้ย แต่ดันไม่มีชิปนะครับ ก็เอ้ยยังไม่มี Ember ชุบนะ ก็เก็บไว้ก่อนได้นั่นเองนะครับผม อ่ะ โอเค อันนี้คือสูตรของ เอ่อ ไม่ใช่สูตรดิเขาเรียกอะไร วิธีการเก็บสัตว์ให้นานนะครับ ก็คือไม่มีวันหมดอายุเนาะ ก็คือเก็บสัตว์ไปได้เรื่อยๆนะครับ จนกว่าเรามี Ember พร้อมแล้วเราก็เอามาชุบตามเสานี้หรือตามแท่นชุบก็แล้วแต่นะครับ อ่ะ โอเค วิธีต่อมาคือวิธีที่สองนะครับ ในการเก็บสัตว์ไม่มีวันหมดอายุนะฮะ ถ้าว่าเก็บแต่ว่าแต่ว่าวิธีนี้คือเราจะต้องจับสัตว์ตัวนั้นมาแล้วนะครับ เช่นผมจับกีก้าตัวนี้มาแล้วใช่ไหม แต่ผมว่า เอออยากได้กีก้าที่มันเวลเยอะขึ้นมากกว่านี้อ่ะตอนนี้ผมมาปล่อยกีก้าผมจนแบบมันเวลเจ็ดสิบหกแล้วนะ ก็คือไม่ได้เอาไปออกไปบู๊อะไรหรอก คือมันก็มีออกไปบู๊บ้าง แต่ว่าก็คือปล่อยให้มันเวลเลื่อนเองนะครับ ตอนนี้มันก็น่าจะตันแล้วนะครับ ระดับ easy นะ น่าจะเจ็ดสิบกว่านี่แหละ ซึ่ง ไอตัวเอ่อกีก้านี้นะครับ ผมอยากว่า อ๋อ สมมุติว่า เฮ้ย ผมไปเจอตรงเขานู้น มันเลเวลแปดสิบแล้วกัน อู้ เลเวลแปดสิบว่ะ เออ มันเป็นเพศ เพศเมียเลเวลแปดสิบ อู้ ตัวนี้เรามีแค่ เรามีแค่เจ็ดสิบหก ผมอยากได้ตัวนู้น ผมก็ได้ทำการ ทำการเอ่อกดนะครับเออกดกดไปที่กระเป๋านะก็คือลากชิปเขาออกมานะครับนี่ลากชิปเขาออกมาหรือว่ากดแตะชิปเขาออกมาแหละแล้วเราก็กดออกนะครับแล้วเราก็ไปกดตรงคำว่าเออไม่ใช่คำว่ามันจะกดไปที่รูปหัวกะโหลกนะตรงนั้นนะรูปกะโหลกตรงของไดโนเสาร์นะครับตรงนั้นนะเห็นไหมอ่ะพอเรากดไปปุ๊บนะครับมันจะมีคำว่า chronicle นะครับผมหน้าตรงนี้นะอ่ะถ้าผมอ่านผิดก็ขออภัยด้วยนะคือกดคำนี้นะครับผมผมก็จะเอ่อพอเรากดปุ๊บมันก็จะถามว่าเออคุณแน่ใจหรือเปล่าเอาแต่จริงอ่ะมันต้องใช้ element ด้วยเออใช่ผมลืม เดี๋ยวขอสักครู่หนึ่งนะคือมันต้องใช้อีกหนึ่ง element ต่อการทำแบบนี้เหมือนกันนะอ่าโอเคผมมีเยอะนะครับผมมีเยอะไม่เป็นไรนะครับเอาไว้ที่ตัวเรานะไม่จำเป็นที่ต้องเอาไว้ ไม่ต้องเอาไว้ที่ไดโนเสาร์นะเอาไว้ในตัวเราได้เลยนะอ่าโอเคก็บอกไปแล้วนะว่ากดตรงไหนนะครับผมก็กดได้เลยนะอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูอีกชั้นนะครับผมอ่ะก็คือตอนนี้ผมมีหนึ่ง element กับชิปของสัตว์ของเรานะ คือคือสัตว์ของเราอ่ะจะต้องจับไว้ก่อนนะก็คือเราต้องจับสัตว์ไว้ก่อนนะแล้วก็เอาชิปมันออกมาเก็บไว้ในนี้แบบนี้ได้นั่นเองนะอ่ะโอเค อ่ะเดี๋ยวดูนะเดี๋ยวผมให้ดูตอนนี้ผมมีสามสิบ เก้าทับสี่สิบถูกไหมอ่ะพอเราสามสิบเก้าทับสี่สิบปุ๊บพอผมเก็บนะครับมันจะลดลงนะหนึ่งหนึ่งขั้นเอ้ยหนึ่งช่องว่างนั่นเองนะอ่ะเดี๋ยวผมกดเลย ไป อ่าเขาบอกว่าคุณแน่ใจหรือเปล่าที่คุณจะเอ่อรีมันกลับมาเป็นตัวของชิปสีฟ้าแต่ถ้าเกิดคุณน่ะจะเรียกมันกลับมานะคุณจะต้องเสียสอง ember เลยนะ คุณแน่ใจหรือเปล่าอะไรประมาณนี้นะครับอ่ะเราก็ไม่ต้องสนใจครับเราที่เรายืนยันที่จะเก็บเราก็กด accept ไปได้เลยนะครับผมอ่ะกดตรงนี้นะครับผมอ่ะไปกันเลยพอกดแล้วนะครับนี่มันก็จะเป็นแสงสีเขียวๆออกมาอย่างนี้แล้วก็ แล้วก็ยังไงต่อแล้วก็ไงอ่ะปิ้งหายไปเฮ้ยแย่แล้วหายไปไหนอ่ะเออหายไปไหนอ๋ออยู่ในนี้หรือเปล่าจะเอไม่ใช่นะอันนี้คืออาหารนั่นเองนะครับอ่ะชิปสีฟ้ามันก็จะออกเป็นหน้าตาแบบนี้นะเองนะครับผมมานะครับผมเห็นไหมมันไม่มีเวลาบอกเลยนะว่าเออคุณจะต้องทำการ เออมีมีอายุเท่าไหร่ถึงจะหมดอายุมันไม่มีหมดอายุนั่นเองนะครับอ่ะแล้วเราที่ประเด็นสำคัญมันอยู่ตรงนี้นะเห็นไหมตอนแรกมันสามสิบเก้าตอนนี้มันเหลือสามสิบแปดเต็มสี่สิบครับอ่าก็แปลว่าเราไม่ต้องไปเสียค่าเอ่อ Primal Plus นะครับเพื่อที่จะเพิ่มช่องว่างให้กับไดโนเสาร์เนาะเราสามารถเก็บเข้ามาเพื่อที่จะ เก็บเป็นที่ของเอ่อเป็นเก็บไว้กับตัวเราเลยนะแต่ทุกคนห้าม drop ทิ้งนะห้ามกดคำนี้นะเนี่ยคำนี้นะครับผมห้ามกดทิ้งไว้นั่นขาดนะพอกดทิ้งปุ๊บมันจะจับเวลานะครับว่ากี่นาทีมันเน่าเสียนั่นเองนะเออแต่ว่าเราสามารถวิ่งเข้าไปแล้วก็เก็บไว้ในตู้ต่างๆได้นะครับ เช่นจะเก็บไว้ในตู้นี้นะครับเวลามันก็ไม่ขึ้นเห็นไหมอ่ะเราก็ปล่อยไปเลยฮะเราก็เก็บไว้ตรงนี้นั่นเองนะโอเคนะครับประมาณนี้นะ โอเคครับผมคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะครับการเอ่อ สอนใช้เครื่องเอ่อ Tek Impact นะครับ Chamber นั่นเองนะก็คือเป็นเครื่องแช่นะครับ เครื่องแช่สัตว์ที่เรายังไม่ได้จับ ก็คือยังไม่พร้อมจับที่จะเอามาชุบนั่นเองนะครับ ก็ประมาณนี้เนาะก็คือสัตว์ก็คือวิธีวิธีหนึ่งอ่ะวิธีที่หนึ่งคือการแช่ในเครื่องนั้นถูกไหมวิธีเอ่อวิธีหนึ่งก็คือการแช่ในเครื่องของเอ่อ Impact นะครับ Chamber ก็คือมันจะเอาไว้แช่สัตว์ชิปในเอ่อชิปของชิปของสัตว์ป่านั่นเองนะแล้วก็ไม่มีวันหมดอายุนะครับผมอ่าวิธีที่สองคืออะไรวิธีที่สองคือเราจะเก็บสัตว์ของเราเองที่เราจับแล้วนะครับ แล้วเราก็จะเก็บมันไว้ในชิปสีฟ้าแบบนี้นั่นเองนะครับผมอ่าโอเคนะครับ ก็ง่ายๆเนาะวิธีการเก็บสัตว์นะครับ ก็คือเป็นวิธีนะครับผมก็ไม่ต้องไปเสียค่า Primal นะครับ เพื่อที่จะเพิ่มเป็นหกสิบเอ่อหกสิบสล็อตนะครับในการจับสัตว์นั่นเองนะโอเคนะครับผมอ่าก็ขอสรุปง่ายๆเนาะก็คือเครื่องแช่ชิปนะครับของเอ่อเครื่องแช่ชิปเทคนะครับ ก็คือจะแช่ได้ตลอดไปเลยนะครับ จะไม่มีอายุเออเขาเรียกอะไรอายุการหมดอายุของชิปนะครับ จะไม่มีนั่นเองนะก็คือใช้แค่หนึ่ง element นะครับในเครื่องนั้นนะเพื่อที่จะทำงานนั่นเองนะครับผมเป็นวิธีที่เออเรายังไม่พร้อมที่จะชุบก็คือ Ember เราไม่พร้อมที่จะชุบนั่นเองนะก็คือเราสามารถทำการเก็บไว้ได้นั่นเองนะครับในเครื่องนั้นเนาะแต่ส่วนที่เป็นสัตว์ของเรานะครับ เช่นสัตว์ตัวเราเออเหมือนกิก้าที่ผมทำไปเมื่อกี้เนาะก็เราก็สามารถนะครับที่จะ ทำการเก็บเขาไว้ได้นะเพื่อที่จะไปจับตัวอื่นนะแต่เราเสียดายไงสมมุติว่าท่านผู้ชมอ่ะเอ่อได้สัตว์ bug โหดๆเช่นแบบ bug damage เป็นแบบสองร้อยห้าสิบเออไม่ไม่อันนั้นน้อยไปนี่ว่าเออมันอาจจะพันหนึ่งอ่ะผมขอตีเวอร์ๆไว้ก่อนแล้วกัน damage สักพันหนึ่งเลยอ่ะแล้วกลายเป็นว่าหูตัวนี้อืมน่าจะเก็บไว้ก่อนนะครับผมแบบกลัวมันเด้งหายหรืออะไรอย่างเงี้ยเราก็สามารถ เอ่อกดนะครับผมกดไปที่คำว่าเอ่ออะไรนะ เอ่อคอนนิเอ่อ chronicle นะครับประมาณนี้นะก็คือคำนี้นะครับผมก็กดเข้าไปแล้วครับก็มันก็จะกลายเป็นชิปสีฟ้าแบบนี้นั่นเองนะครับนี่แบบนี้นะเออก็จะเก็บไว้ได้นะครับเห็นไหมมันก็จะบอกว่าการ request มันนะครับกลับมาเราจะต้องใช้สอง Ember นะแต่ก็ข้อข้อดีกับข้อเสียมันก็แตกต่างกันอยู่แล้วนะครับอ่ะก็คือข้อดีก็คือเราจะสามารถเก็บสัตว์แล้วก็เพิ่มเพิ่มสล็อตนะครับในการจับสัตว์มากขึ้นได้นะครับอ่าแต่ว่าข้อเสียก็คือตามนั้นครับก็คือเราจะต้องเสียสอง Ember นะครับในการชุบชีวิตนั่นเองนะครับผมอ่ะโอเคครับผมถ้า เกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะครับหรือว่าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับในการใช้ชีวิตหรือว่าทักษะต่างๆเกี่ยวกับเกม ARK นะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์นะครับให้ YSNDP ด้วยและที่สำคัญก็อย่าลืมกด Subscribe นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อนั่นเองและที่สำคัญเหมือนกันนะครับอย่าลืมกดกระดิ่งล่ะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่มีสาระแบบนี้จาก YSNDP นะครับผมวันนี้ YSNDP ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมที่สำคัญขอให้สนุกกับเกมนะครับผมวันนี้ see you again ครับผมเจอกันคลิปใหม่นะครับผมจะจะเป็นคลิปอะไรนั้นรอติดตามได้เลยครับผม see you again ครับบ๊ายบาย